สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะจ้ะเนาะ มาพ้อกันยามมื้อแลง แดดอ่อนๆ มาเบิ่งเพิ่นเตรียมความพร้อมแมวล่ามื้อแลง แมวล่า แมวล่ามาแล้ว กำลังติดตั้ง เตรียมความพร้อม อ้าว พี่น้อง แม่นุ่ยสิพาไปเบิ่งผู้บ่าวโปงลางมื้อนี้ ป๊าด สวีดัสค่ะ ผู้บ่าวโปงลาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุงกะ จุงกะ
อันนี้บ่แม่น บ่แม่นอิหยังเกาะ
อันนี้
บ่แม่น
<coughs> อันนี้ระนาด
บ่แม่นอีดโปงลางนี่
อันนี้ยังครับ
อันนี้ออดโปง <laughs> หรือว่าอูดกัน <laughs> โอ้ บ่แม่น ลูกเขยพ่อใหญ่อูด <laughs> สายซูม สวัสดี นางตอง เพิ่นพากันเตรียมความพร้อมพี่น้อง
เดี๋ยวมาไล่โน้ตก่อน
ฮะ อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
อันนี้เอิ้นว่าโปงลาง
นี่บ่
ระนาด
เอ้า คนเลี้ยงช้างคือว่าระนาด
ระนาดใหญ่อันนี้
<laughs> ฮะ เอาดื้อ เขาเฮ็ดจังได๋
บ่เคยตีครับ บ่เคยเฮ็ด บ่เคยตีเลย
เอาลองเบิ่ง
ตีเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เอาให้หยัง เอาให้หยัง
เอาเตยแหน่จังหวะเตย
เดี๋ยวดูเบิ่งโน้ตกันเอ้ย ตาได้ โอ้ย หลงโน้ตเห็นบ่นี่
เอาเสียงคือบักแกลงคุ้ยแท้บัดนี้
บ่ได้แม่ มือมันบ่ไปแม่
เอาสร้างลองดูสร้าง เออ คือแล้วบัดนี้คือแล้ว เออ ของเพิ่นหรือของไผนี่ ของเพิ่นหรือของไผ
ของเฮานี่แหละครับ
ฮะ ติ บ่เป็นหยังซั่น
ของเล่นขึ้นนี่แหละครับ
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ นี่แหละคนตีครับผม สุดยอดเลย
ก่อนสิมีแมวล่า มาเตรียมความพร้อมถ่าเพิ่น
เดี๋ยวเปลี่ยน
ส่วนอีพ่อแหลมก็อยู่กับอีทโปงลางพุ้นล่ะ สแต็กแดกดับ เพิ่นพากันมีเมนูหยังบุบัดนี้ เพราะว่าแม่นุ่ยบ่ไปใกล้เพิ่น เอาโทนลองสิ
โอ้ย แต่ผมตีกันแล้วเลยเดี๋ยว ผมตีได้ทุกเพลง แต่ตีบ่เป็นเพลงครับผม
ฮะ
คือบ่ดังอะ
เอ้า เคาะหัวจังได๋ เขาบ่ได้เคาะหัว
มันบ่ดังเนาะ ของเขาดังของเขา
คือมันดังนำหยังหึ
ไม่
ดังนำไม้
ฮะ
ไม้มันเสียงเลย
มันมีลิ้นบ่ไม้
บ่มีครับ เป็นไม้ ไม้ซื่อๆ เหรอ
เอาไม้ซื่อๆ คือสิดัง คือสิ
ก็เป็นไม้ซื่อๆ มีเสียง
มันต้องมีหยังข้างในล่ะ
บ่มีครับ มันเป็นไม้ซื่อๆ นี่เด้ ไม้มหาด เขาเฮ็ดให้มันเป็นเสียง
เอาแต่แคนมันยังมีลิ้นแหม
เอา อันนี้มันบ่มี มันก็เป็นไม้เห็นบ่นี่ คือยังว่าคอเหล็กซื่อๆ นี่
โอ้ แต่เขาตัดให้มันเป็นเสียงหรอกอันนี้
แม่น ตัดเป็นเสียงหมด
ตัดให้เป็นเสียงหมด
โอ้ ช่างไฟก็พู้น เตรียมไฟ เตรียมลำโพงอยู่สูงๆ พู้นพี่น้อง แมวล่าน้อยมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปติดตามได้ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เตรียมความพร้อม
แม่นแล้วครับผม
อินดี้สมาย สวีดัสค่ะ
สวัสดีครับ
สวีได
สวัสดีพ่อแหลมครับ
อีพ่อแหลมอย่างนี้แม่หนุ่ยตัวนี้ ห่วย
อยู่พ่ออยู่
อีพ่อพูน สแต็กแดกดับอยู่
อ๋อ ข้างคุณบอลนะครับ
แม่น แม่หนุ่ยบ่ไปไกลเราดอก เตรียมความพร้อมเนาะ
แม่นครับแม่ครับ
อ้าว ปานาดคือใส่แรงงานปานาดค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เตรียมความพร้อม แมวล่า แมวล่า ทีมงานสแต็กแดกดับเพิ่นก็อยู่โรงครัวพุ้น แม่หนุ่ยเอิ้นถืกบ่ดอก เพิ่นพากันถ่ายทำอยู่พุ้น ปานาด สวัสดีค่ะ คือไปยืนจับมันไว้ มันเป็นหยัง
เชื่อมจอครับ
โอ้
ของเขาหลายครับ ก็เลยเอามา
อันเนี้ย
ของเรามีเยอะแยะ ก็เลยไม่ได้ใช้งาน ก็เลยต้องเอามาใช้
ของมันหลายโพดบ่
ครับ
ต้องใส่ให้มันเกิดประโยชน์บ่ เบิ่งแม่หนุ่ยสิพาไปจอบเบิ่ง แต่ว่าบ่ไปไกลเด้อพี่น้อง พู้น โอนเด้อ พู้น อีพ่อแหลมเราสิอยู่พู้นกับอีท เพิ่นถ่ายทำรายการสแต็กแดกดับอยู่พู้น เราไม่ไปก้าวก่ายนะคะ คือเราถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆ ว่าเพิ่นอยู่ทางพู้น
รถ 10 ล้อเหยียบบ่เป็นหยังของผมอะ
มื้อนี้มีแต่อันคอนวอย คอนวอยกิตติมศักดิ์เด้มื้อนี้
บ่เป็นหยังไง บ่เป็นหยัง แต่ว่าขาดอย่างเดียว
เร็วๆ เร็วๆ เอาลวดมาตัดครีม
เอาลวดมาตัดครีม เอาลวดไปตัดครีมเร็วๆ
ให้อยู่
ไม่ใช่เอาครีมไปตัดลวด
เออ เอาลวดไปตัดครีม พอสงกรานต์เราก็เข้าอยู่นี้
อันนี้ไม่ใช่สนิมนะครับ มันเป็นลาย
สีธรรมชาติ
วันที่ 17 18 อย่าลืมเด้อพี่น้อง โทนวันที่ 17 18 เรามีอะไร
วันที่ 17 18 ครับผม วันที่ 17 18 จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์ครับผม ศิลปินแกรมมี่โกลด์แทบจะยกค่ายมาเลยครับพี่น้อง ครับเบียร์พร้อมพงษ์แล้วก็มีเบลนิพาดา มีเวียงนฤมลครับผมไอซ้อนสินชัยครับผมอีกหลาย ๆ ศิลปินนะครับ
พิเศษสุด
พิเศษนะครับผม
คนเลี้ยงช้าง
โอ้
แกรมมี่โกลด์ เอ้า
พิเศษพิเศษนะครับผมพิเศษก็จะได้ความสนุกความสนานนะครับ และอาจจะเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดครับผมพี่น้องนะครับ
ต้องติดตามเนาะ
ต้องติดตามอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ผู้ใด บัตรราคาเท่าไหร่โทน
บัตรราคา 149 บาท คุ้มเกินคุ้มแน่นอนครับผม
เข้าไปที่ไหน
เข้าไปที่
ดูรายละเอียดที่ไหน
Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเขาไปดูได้เลยครับผม
จ้า
หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้กฎกติกาอยู่แล้วนะครับตามการไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ผ่าน
ค่ะ
ๆ มาครับผม
จ้า
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมฮะทางแฟนคลับ FC ของช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยครับเด้อนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนศิลปินครับผมในวันที่ 17 18 นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมประชาสัมพันธ์ครับผมฝากอีกนิดนึงครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ คนเลี้ยงช้าง
จุงกระ bye bye love ทุกคน
พี่น้องเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเด้อผู้ใดบ่ทันได้จอง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ความม่วนซื่นโฮแซวรอพี่น้องอยู่วันที่ 17 18 ค่ะพี่น้อง
ก็มือแล้ว
ความม่วนซื่นโฮแซวกำลังรอท่านอยู่ วันที่ 17 18 สร้างไพ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปรับแต่งตู้ลำโพงอยู่แม่
ปาดคือใส่แรงงานอัน
ครับบ่ต้องห่วงแม่บ่ต้องห่วง
เมื่อนั้นรับบทพระเอกเมื่อนี้คือมารับบทอันนี้
มื้อนั้นรับบทพระเอก
ใส่สุดเพชรอย่างดีเมื่อนั้นเมื่อนี้มารับ
พี่น้องเป็นไงพี่น้อง FC ความต้องการไอ้ตัวไอ้ว่าบ่แม่
โอ้ย เขาท่าได้ล่ะสร้างไม่เขาท่าเขาท่า
บ่แม่
เสียงกะโอ้ยว่าแม่นพระเอกพุ่นแล้ว
บ่เคยลองเทื่อเนาะแม่เนาะลองเป็นสร้างสีสันไปเนาะแม่
จ้าจ้า
ครับ
ม่วนม่วนสร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องนะครับค่ะ ค่ะ ขอบคุณช่างไพค่ะ
ครับผม
ค่ะทำงานจ้า ตามสบายเลยค่ะ เสียงรถไฟมาอีกแบบนี้แม่หนุ่ยสิพาพี่น้องอาน้องไปอัน เบิง เข้าเด้อพี่น้อง วันนี้ รอบๆ โดมกำลังเขียวเลย โอ้ย เมื่อยพี่น้อง พาพี่น้องมาชมวิว รอบๆ โดมพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ย เซาเมื่อยจักคราวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาชั้นสองก็สิมีเสียงเซาแหน่จักหน่อย พู้น ถ้าฝนตกมาเข้าก็สิดีใจอยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้คือมันแล้งมากเลย บรรยากาศ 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 ส่วนทางพุ้น เพิ่นก็ถ่ายทำรายการสแต็กแดกดับอยู่พี่น้อง อีพ่อแหลมก็อยู่พุ้นล่ะ แม่นุ่ยให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เอาก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ผู้ใดบ่ทันติดตามก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ